ยังบ่ทกข่าวอยู่เหยียบ
เอาเหยียบตีนไก่โอ้นักเลงขนาด อ่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเก็บไข่เนาะ มันไข่ ที่ใส่เนาะ
คอกไก่ไหมพี่น้อง
คอกไก่ไหมอันนี้
ตัวเก่า
เพิ่นไข่อยู่พี่น้อง
ใส่ มันไข่หลายบ่ โอ้มันก็ยืนห่มอยู่นี่ เอาเก็บไปแล้วเทื่อนึงมื้อเช้านี่
เก็บไปแล้วเทื่อนึงมื้อเช้านี่เนาะ วันนี้มาเก็บอีก
มัน อย่ามาห่มเลยแม่เฮ้ย
อย่าเฝ้าแม่อย่าเฝ้าแม่เบิ่ง
อ้าวว่าห่มยายแก้วอย่า มันมาซ่องเบิ่งไข่เจ้าของ
ใส่เบิดแล้วบ่เบิ่ง
ตอนเช้าเก็บไปสองเที่ยวแล้วนะครับ นี่เที่ยวที่สาม เขามาเบิ่งน้ำเบิ่งหยังก็เลยเบิ่งอีกเพื่อมีไข่อีก เอาอยู่ไส โอ้ มุมพุ่นก็มี ฮะ เนี่ยเก็บไปเทื่อสามเลย มื้อเช้านี่ได้สองแผงกว่า นะครับ ส่วนนี้ตอนบ่ายมาเก็บอีก นะผม ยายแก้วไปใช้มันก็แล่นนำไปเบิ่งไข่เจ้าของ
อย่าเฝ้าแม่ อย่าเฝ้าแม่ เอ้ย อย่าจิก อย่าจิก
เก็บมื้อละสามสี่เที่ยวพี่น้อง เห็นบ่ได้ต้องเก็บ เพราะว่ามันอยู่พื้น เดี๋ยวมันเหยียบแตก
เปื้อนเนาะ
มันเปื้อนพร้อม อ่ะ นะครับ เก็บรอบที่สามแล้ว มื้อเช้าได้สองคู่น้อยอันนี้ละ
โอ้ อาหาร
รอบที่สาม
กินนั่นก่อนก็ได้ ไม่ได้มัน
เดี๋ยวจะให้เทื่อเดียวอาหาร เอาไม่เบิ่งไม่เลยหิ้วไปเร็วๆ ฮะนี่ อ่ะ เป็นไข่ไก่ฮะ ที่เขาเก็บ ไข่พอดีงาม ตัวนี้ไก่เราเอาลงใหม่
สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแก้ว Family
คลิปสั้นๆ เนาะ คลิปนี้
สั้นๆ เนาะ
เก็บไข่
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตามเนาะ
ฟาร์มไก่ยายแก้ว <coughs> ทั้งกินทั้งขายนำเนี่ย เออ เปิดวิทยุให้ฟังบัดนี้ เป็นไก่ที่มักฟังเพลงพี่น้องนะครับ เมื่อฟังเพลงแล้วก็จะเฮ็ดให้ไข่ดี
เป็นการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการส่งเสริม
ต้องฟังข่าวซะก่อน ติดตามเหตุบ้านการเมือง ฟังแต่เพลงหลาย
ประชุมไปนะครับ
ต้องฟังข่าวไปนำ
กุมภา 2565 นะครับ
เอาฟังทางนั้นก็
งานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ
ฟังทางนั้นจนเป็นชุดเก่า
คณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพ
เก็บไข่ได้ไข่แล้วไปอาดลาดเด้ บ่ทักทายพี่ทักทายน้องเลยยายแก้ว <laughs> อ่ะ
ชาตรี บุญมาก
เอาเบิ่งไก่ยายแก้วจักหน่อยก่อนนะ
จังหวัดบึงกาฬ
โอ้ย
ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้มีการประชุมก็จะมีการ
จุกจุกจุก จุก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 
นะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ ที่
แม่มาห่มบ่พี่น้อง
การประชุมนะครับ ก็จะมีกิจกรรมวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 ก็จะมี นายโสภณ สุวรรณรัตน์นะครับ รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ณบ้านขามเปี้ยหมู่ 7 ตำบลบุงค้าอำเภอบุงค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ แล้วก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจที่ดินทำกินของเกษตรกรจำนวน 4 รายนะครับ แล้วก็ได้ให้แนวทางในการขับเคลื่อนก็คือ ให้ทาง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้ดูแลเรื่องช้างที่ไปบุกรุกที่ดินทำกินของเกษตรกรในพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้ให้ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7นะครับ บ้านขามเปี้ยนะครับ สำรวจการขาดแคลนน้ำของ เกษตรกรในหน้าแล้งนะครับ เพื่อจัดหางบประมาณบ่อบาดาลทำประปา
นำไปเบิ่งยายแก้วด้วยยายแก้วเอาไข่ไปใส่ มาไว้เทิงโต๊ะนี่บ่แม่น เอาไข่มาแบบเร็วๆไปใส่แล้วให้ นะครับจะใส่ นะมื้อเช้าขายไปละสองแผง ขายไปละแผงหนึ่งซะดอกขายมือต่อมือเลย เอา นายเก็บไข่มาแบบนี้โอ้ เอาไข่มาไว้นี่ อ่ะ เพิ่นไปเก็บให้ซื่อพี่น้อง <laughs> ไปแล้ว